สนับสนุนโดยคอลลาเจนคอฟฟี่จากเนเจอร์กิฟต์ ฟอร์ดโฟกัส
เนี่ยหวานใจ มีอายุไล่เลี่ยกับผม แม่ของหวานใจขายดอกไม้อยู่ปากคลองตลาด จึงแบ่งเอาดอกไม้มาไว้ที่บ้าน ให้หวานใจร้อยเป็นพวงมาลัยเพื่อขายในชุมชนนี่
หวานใจ ไม่ไปแล้วเหรอ
จ้ะตา
อ้าวน้อยเป็นไงวันนี้ตื่นสายสิ
วันนี้ยายผมไม่สบายครับ
อ๋อเสียไพ่อะสิ ยายเองนี่นะ ถูกจับปรับกี่ครั้งก็ไม่เคยเข็ด นี่ถ้าถูกจับอีกทำไงเนี่ย หวานใจ ตามไปนะ
น้อย ยายไม่สบายอีกแล้วเหรอ
ก็เหมือนเดิมๆนั่นแหละ
อืม ขอให้ขายดีๆนะน้อย
ได้
น้อย เป็นไงน้อย แล้วรองเท้าหายไปในข้างหนึ่งอะ เอานะอย่าคิดมาก ถึงวันนี้จะไม่ใช่วันของเรา แต่มันก็ไม่เสมอไปหรอก มันต้องมีสักวันเป็นวันของเราบ้างเลยนะ นี่ ที่บ้านลุงจ่ามีรองเท้าหลายคู่นะ เดี๋ยวลุงจ่าจะบอกให้หวานใจยกให้คู่หนึ่ง จะไปขายของที่สี่แยกใช่ไหม ไป
รอเดี๋ยวนะน้อย นี่สวยไหม นี่เป็นคู่โปรดของหวานใจเลยนะ ไปลองดูกัน มาเร็วน้อย มาเร็ว ลองใส่ดู ลองดูสิ ทำไมน้อยไม่ชอบเหรอ นี่เป็นคู่โปรดของหวานใจจริงๆนะ ถ้าไม่ใช่น้อยอ่ะหวานใจไม่ให้หรอก ใส่ได้ไหม น่ารักดีเนาะ
นี่ไงครับผู้หญิง พูดเองเออเองไปหมด เฮ้ย นี่ผมจะขัดใจเธอดีไหมเนี่ย แต่อย่าดีกว่า เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
แม่ดูเด็กผู้ชายคนนั้นเดี๋ยวเขาใส่รองเท้าผู้หญิงอ่ะ
นี่ไปเอาถุงมาช่วยแม่หยิบผักไป ครับ เนี่ย
เหมือนความหวังดีของหวานใจ จะทำร้ายผมเข้าอย่างไม่เจตนา เจ้าอ้วนนั่นก็คนหนึ่งแล้ว นี่ถ้าสองแสบนั่นเห็นผมเข้าแล้วก็คงหัวเราะเยาะผมแน่ๆเลย
<laughs>